นี่คือรอยยิ้ม นี่คือน้ำใจ นี่คือคนไทยเราจะไม่ทิ้งกัน นี่คือรอยยิ้ม นี่คือน้ำใจ นี่คือคนไทยเราจะไม่ทิ้งกัน น้ำท่วมจะสูงแค่ไหน แต่น้ำใจคนไทยเราสูงกว่า น้ำท่วมจะมากแค่ไหน แต่น้ำใจคนไทยเรามากกว่า นี่คือสิ่งที่ล้ำค่า คือรอยยิ้มและน้ำใจ
ร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อสู้ภัยน้ำท่วม
สวัสดีครับนักเรียน SCC ที่น่ารักทุกคนนะครับ
น้ำเหนือไหลบ่าเข้าจังหวัดอยุธยา
วันนี้อาจารย์ก็มา
ช่วยซับน้ำตาให้เหือดหาย
ทำการ บันทึกเสียงนะครับที่สถานี Happy Radio นะครับวันนี้อาจารย์จัดเรื่อง
ด้วยน้ำใจคนชัยภูมิ คนไทยไม่ทิ้งกัน
ครับ พญาอินทรีก็คือ Steve Jobs กับสุดยอดกลยุทธ์ธุรกิจนะครับวันนี้นักเรียนหรือผู้ที่สนใจนะครับจะได้ฟังสาระดีๆมากๆเลยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับจงเป็นคนหิวและโง่น่าสนใจมากๆเลยดูซิว่าความหิวและความโง่ของ Steve Jobs มันเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันนะครับที่ Happy English Radio Bye สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy English Radio นะครับกันพบกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์ในช่วงเวลา บ่าย 5 โมงเย็นถึงบ่าย 6 โมงเย็นโดยประมาณที่นี่ที่เดียวครับ Happy Radio 106 MHz นะครับ สัปดาห์ที่แล้วครับท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการคงจะจำในเรื่องที่ผมจัดก็คือพญาอินทรีนะครับก็คือ Steve Jobs นะครับ Steve Jobs นั่นเองนะครับมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับทางด้านวงการ IT หรือ Information Technology นะครับก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยผมกล่าวถึงปรัชญาชีวิตของ Steve Jobs นะครับสำหรับในวันนี้นะครับพิเศษสุดๆสำหรับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านก็คือเรามีเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Steve Jobs ที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านได้ทราบก็คือ สุดยอดกลยุทธ์ทางธุรกิจของพญาอินทรี Steve Jobs นะครับสุดยอดกลยุทธ์ทางธุรกิจ ของพญาอินทรี Steve Jobs นะครับเรามาดูสิครับว่าท่านผู้ฟังครับ Steve Jobs ได้มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ไว้ในการทำธุรกิจหรือว่าดำเนินการประกอบการต่างๆนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านที่ฟังอยู่บนรถยนต์อยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้างร้านนะครับฟังกับเพื่อนฟังกับแฟนนะครับหรือนักเรียนที่น่าสนใจความรู้ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอะไรครับท่านผู้ฟังครับโดยเฉพาะความรู้ที่ได้จากนักปราชญ์หรือพญาอินทรีอย่าง Steve Jobs นะครับเรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคงจะอยากฟังแล้วว่าเคล็ดลับข้อที่1ของ Steve Jobs คืออะไรในการทำธุรกิจนะครับข้อที่1 Steve Jobs เขาบอกว่านะครับอย่ามองปัจจุบัน อย่ามองปัจจุบันนะครับโอ้โหนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของความคิดชุดแรก ที่หลักการทำธุรกิจของเขานะครับ เป็นสิ่งที่ใช้ในอะไรครับ วงการหรือนักศึกษาบริหารธุรกิจทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกไปทั่วโลกนะครับ Business Administration นะครับ Business Administration ประโยคแรกที่เขาบอกเลยว่าอย่ามองปัจจุบัน หมายความว่าไงครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ Steve Jobs ก็บอกว่าอะไรครับ ถ้าเรามองแต่ปัจจุบันเราจะมองไม่เห็นอนาคตของตนเอง เราจะไม่สามารถสร้างอนาคตขึ้นได้ เพราะฉะนั้น Steve Jobs เขาบอกว่าไงครับ มองปัจจุบันเพื่อรู้เท่านั้น แต่สิ่งที่จะต้องสร้างณปัจจุบันก็คือการสร้างอนาคต สร้างความเป็นเลิศครั้งที่แล้วท่านผู้ฟังคงจำได้นะครับ ไม่ใช่แค่ดีสุดยอด แต่จะต้องสร้างถึงความเป็นเลิศนะครับ ก็คือนะครับ ยากที่คนอื่นจะเดินก้าวตามทัน ยากที่คนอื่นที่จะอะไรครับ คิดตามทัน และยากที่คนอื่นจะอะไรครับ สามารถผลิตได้ทันนะครับ เวลา Steve Jobs เขานำหน้าใครนะครับ คงไม่ต่ำกว่าเลยครับ 1,000 ก้าวนั่นเอง นั่นคือมองการอะไรครับ การก้าวเดินเข้าไปข้างหน้าถึง 1,000 ก้าวข้างหน้า ว่าก้าวที่ 1 จะต้องเดินเป็นอย่างไร ก้าวที่ 2 ก้าวที่ 3 จนถึงก้าวที่ 1,000 นั่นแหละครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับว่า Steve Jobs ไม่ให้มองปัจจุบันเพียงแต่รู้ปัจจุบันเท่านั้น แต่การสร้างอนาคตเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นระดับผู้นำผู้บริหารระดับ CEO อยู่แล้วนะครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้กันก็คืออะไรครับ มองให้ไกลถึงอนาคตเป็นพันก้าวเลย Steve Jobs กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เรามาดูข้อที่2นะครับ น่าสนใจมากๆเลยข้อที่2นะครับ ลูกค้าย่อมจ่ายแพงถ้ามันคุ้มค่า ลูกค้าย่อมจ่ายแพง ถ้าสินค้ามันทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มค่า หลักสำคัญของ Steve Jobs ที่สอดคล้องกับอาทิตย์ที่แล้วก็คืออะไรครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ความมีชีวิตชีวาและความอะไรครับ ความเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์คืออะไรครับ สิ่งสำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์คืออะไรครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คือความรู้สึกอารมณ์ครับท่านผู้ฟังครับ ถ้าเข้าใจถึงความรู้สึกและอารมณ์ของมนุษย์แล้วไซนะครับ สิ่งนั้นไม่ว่าเลยครับ ไม่ว่าจะจ่ายแพงขนาดใด สิ่งนั้นย่อมไม่เหลือบ่ากว่าแรงของลูกค้าที่จะซื้อได้ อันนี้หัวใจเลยนะครับ เนื้อๆนะครับ ลูกค้าย่อมจ่ายแพง ถ้าสิ่งนั้นมันคุ้มค่า ถ้าเข้าถึงความเป็นมนุษย์สตีฟเขาบอกว่าง่ายๆเลยก็คืออะไรครับ เริ่มในสิ่งที่มนุษย์ชอบ เริ่มสิ่งที่มนุษย์รัก หลักการง่ายๆ มนุษย์ง่ายที่สุดเลยครับ ชอบความง่าย ชอบความสบาย แล้วก็ชอบความสวยงาม สินค้าใดๆก็แล้วแต่ ถ้าให้ความรู้สึกว่าง่ายในการใช้ ให้ความรู้สึกสบายๆในการใช้ และให้ความรู้สึกว่าอะไรครับ สวยงามแล้วนะครับ สิ่งนั้นลูกค้าจะไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินที่จะต้องจ่ายแม้แต่นิดเดียวเลย นี่คือหลักที่บอกว่าลูกค้าเขายอมจ่ายแพงถ้ามันคุ้มค่า ใช้ง่ายสบายๆสวยงามแล้วก็อีกนิดนึงนะครับท่านผู้ฟังคือครับมีคุณภาพสูงนะครับถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราก็คืออะไรครับของดีราคาถูกใครไม่อยากได้ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับนี่ก็คือมาถึงข้อที่2แล้วนะครับท่านผู้ฟังตื่นเต้นมากเลยนะครับวันนี้ แค่หลัก2ข้อนี้ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับแค่บอกว่าอย่ามองปัจจุบันนะก้าวไปข้างหน้า 1,000 ก้าวในความคิดจินตนาการไปให้ถึงข้อที่2ออกแบบสินค้ามาสิให้มันง่ายสบายสวยงามแล้วก็มีคุณภาพใครเอ่ยจะไม่อยากได้ต่อให้สิ่งนั้นจะมีราคาแพงเท่าใดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถลาท่านผู้ฟังที่รักใครๆก็อยากซื้อรถที่มันสวยงามใช่ไหมครับมีคุณภาพดีใช้ง่ายสบายๆกดปุ่มเดียวอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องอะไรครับวุ่นวายในการอะไรครับหลายขั้นตอนเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในยุคปัจจุบันจะไม่ชอบที่สุดนะครับอะไรที่มันหลากหลายขั้นตอนอะไรที่ต้องรอคิวนานๆอะไรที่อะไรครับต้องอะไรครับต้องเสียเวลารอเป็นวันอย่างนี้ไม่มีแล้วครับท่านผู้ฟังครับทุกวันนี้ระบบอะไรครับ real time นะครับ REAL นะครับ real time นะครับ สำคัญมากๆนะครับในการทำธุรกิจเดี๋ยวนี้อีเมลแทบจะไม่ใช้แล้วครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้ Facebook Twitter นะครับเพราะอะไรครับการโต้ตอบมัน real time เราจะสื่อสาร communicate นะครับ communicate หรือการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ Facebook ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับอีเมลกว่าจะอะไรครับกว่าจะมาเปิดกว่าจะมาตอบนะครับแต่ Facebook สามารถโต้ตอบกันได้เลย on real time นะครับนี่ก็คือความเร็วของโลกยุคนี้ยุคที่เป็น IT นะครับพญาอินทรีให้หลักไว้ชัดมากอย่ามองปัจจุบันแล้วก็ลูกค้าย่อมจ่ายแพงแน่นอนและเขาก็มีความสุขขอให้สิ่งนั้นมันคุ้มค่าเถิดนะครับต่อไปหลักข้อที่3ครับ ลูกน้องในองค์กรต้องได้พบปะสังสรรค์กันและคุยกัน Steve Jobs ให้หลักสำคัญมากๆเคล็ดลับของการบริหารลูกน้องคือครับอย่าแยกฝ่ายอย่าแยกแผนกนะครับทุกครั้งที่ไอเดียมันผุดหรือมันบรรเจิดขึ้นมาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกิดขึ้นตอนเขา relax นะครับเกิดตอนเขา relax ก็คือเกิดตอนที่เขารู้สึกมีความผ่อนคลายนะครับมีความสบายๆนั่งจิบกาแฟนั่งทานขนมปังนะครับนั่งทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับนั่งทานข้าวเที่ยงด้วยกันมีแล้วครับเจ้านาย CEO มานั่งคุยพูดคุยไอเดีย มันไม่ได้เกิดจากเจตนาที่เราจะต้องอะไรครับบังคับให้ความคิดไอเดียมันเกิดแต่ความคิดสร้างสรรค์ดีๆมันจะผุดขึ้นมาแบบนะครับ automatically นะครับ automatically ก็คืออะไรครับ มันออโต้ครับท่านผู้ฟังครับ มันผุดขึ้นมาเหมือนอะไรครับ มันเหมือนอะไรครับภูเขาไฟระเบิดนะครับมันผุดขึ้นมาครั้งใดเนี่ยเป็นยังไงครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังลองสร้างภาพ visualization นะครับ visual ก็คือการสร้างภาพ visualization ก็คืออะไรครับ เวลาภูเขาไฟมันระเบิดแต่ละครั้งเนี่ยหินลาวามันเป็นยังไงครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับมันกระจายออกไปอย่างยิ่งใหญ่เวลาความคิดหรือไอเดียดีๆมันบรรเจิดหรือมันผุดขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ฟังจะพบว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในทีมงานของเรานะและสิ่งที่ตามมา Steve Jobs ก็บอกว่าอะไรครับ ความสำเร็จตรงนั้นมันยังไม่ใช่เพียงพอหรอกความคิดสร้างสรรค์ที่มันเกิดขึ้นมาในระหว่างที่ทีมงานเขาพบปะกัน แต่ความรักความผูกพันในองค์กรครับ organization นะครับความรักความผูกพัน organization relationship นะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว และง่ายมากจากการได้พบปะกันของต่างฝ่ายต่างแผนกครับแต่ก่อน Steve Jobs นะครับก็แบ่งฝ่ายเหมือนตู้ปลานะครับท่านผู้ฟังปลานั้นอยู่ส่วนนั้นปลานี้อยู่ส่วนนี้นะครับตู้ใครตู้มันปรากฏว่าไม่ work นะครับท่านผู้ฟังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลที่ตามมาก็คือว่า ต่างคนต่างฝ่ายต่างออกแบบต่างทำการตลาดก็ทำไป ฝ่ายดีไซน์ก็ทำไป ฝ่ายการผลิตก็ทำไปนะครับฝ่ายอะไรครับสายพานการผลิตฝ่าย distribution ก็คืออะไรครับศูนย์จำหน่ายก็ทำไป มันมีสิ่งที่เรียกว่ามันขาดในสิ่งที่เรียกว่า unity นะครับ unity ก็คือความมีเอกภาพนั่นเองนะครับนี่ก็คือหลักสำคัญที่น่าสนใจนะครับมาต่ออีกสักข้อหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับ Steve Jobs ก็บอกว่านอกจากให้มองแล้วครับอย่ามองปัจจุบันมองไปข้างหน้า ข้อที่2นะครับหลักสำคัญก็คือว่า ถ้าคุ้มค่าเนี่ยลูกค้ายอมจ่ายหมดนั่นแหละ ถ้าสวยงามสบายถูกใจนะครับ ซื้อง่ายนะครับสบายสะดวกนะครับ แล้วก็นะครับอย่างที่ 3 ก็คือให้ทีมงานได้พบปะพูดคุยกันพนักงานต่างๆนะครับ แล้วก็ข้อที่4ครับ Steve Jobs เน้นอะไรครับ เน้นว่า ในฐานะที่เราเป็นผู้นำองค์กรหรือ CEO 1 จะต้องรู้จักทุกซอกทุกมุมของธุรกิจอย่างถ่องแท้ อันนี้ก็สอดคล้องกับซุนวูที่กล่าวไว้ก็คืออะไรครับ ประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านที่เป็นแฟนรายการประจำก็คงจะได้ฟังในอะไรครับ ได้ฟังในซุนวูกับกลยุทธ์ทางธุรกิจแล้ว การประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านเนี่ยจะทำให้เรารู้เส้นทางของคู่แข่ง กลยุทธ์ของคู่แข่งซุนวูกล่าวไว้สำคัญมาก เมื่อไหร่ที่คู่ต่อสู้ขยับตัว เมื่อนั้นเราจะเห็นร่องรอยของการทำงานของเขา เมื่อไหร่ที่ธุรกิจของคู่ต่อสู้ขยับตัว เมื่อนั้นเราจะเห็นการทำงานของธุรกิจเขาได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นซุนวูเลยบอกว่าอะไรครับอะไรครับ form is emptiness emptiness is form นะครับ form is emptiness emptiness is form นะครับก็คืออะไรครับรูปแบบคือความว่างเปล่า ความว่างเปล่าก็คือรูปแบบ หมายความอะไรครับ ใช้กลยุทธ์เหมือนไม่มีกลยุทธ์ รบเหมือนกับไม่รบนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ซุนวูเน้นไว้ซึ่งสอดคล้องกับ Steve Jobs ก็คืออะไรครับ จะเป็นไปได้ไหมที่เราได้ชัยชนะตั้งแต่ไม่ออกรบแล้ว สอดคล้องกับ Steve Jobs ที่บอกว่าอะไรครับ ต้องรู้จักทุกซอกทุกมุมของการทำธุรกิจนะครับ ต้องรู้จักอะไรครับ มองอนาคตให้ชัดเจน ถ้าเรามองอนาคตชัดเจนการวางแผนธุรกิจแทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลย นี่คือสิ่งสำคัญมากๆที่เขาย้ำเสมอนะครับ แล้ว Steve Jobs เน้นอีกอย่างหนึ่ง นอกจากรู้จักธุรกิจทุกแง่ทุกมุมในแง่ของภายนอกก็คือคู่แข่งแล้ว ตัวสำคัญก็คืออะไรครับ product ของเรา product นะครับแปลว่าสินค้านะครับ product นะครับ ก็คือต้องเข้าใจในสินค้าของเราอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือ หลักสำคัญมากๆนะครับต้องรู้จักหลักการทุกข้อหลักการทำงานของสินค้าเรานะครับใส่ใจในรายละเอียด ทุกอนูเนื้อของสินค้าของเรา นะครับเพราะมากคำนี้นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดของสินค้าของเรานะครับถ้าเป็นการเปิดร้านก็ง่ายมากนะครับตั้งแต่การเปิดร้านตั้งแต่เช้า ตั้งแต่การแต่งตัวใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับตั้งแต่สินค้าในร้านจัดเป็นระเบียบไหมสะอาดไหมใช่ไหมครับโงเห้งของร้านก็คือความสวยงามใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับความงดงามเขาเรียกว่าแม่เหล็กนั่นเองโงเห้งที่ดีก็คืออะไรครับเป็นอะไรครับ magnitude นะครับก็คือเป็นแม่เหล็กที่ดีที่จะดึงดูดอะไรครับ customer ให้เดินเข้ามาหาร้านเราอะไรล่ะครับที่เป็นอะไรครับแม่เหล็กหรือแรงดึงดูด หลักเบื้องต้นเลยก็คืออะไรครับตัวเจ้าของร้านใช่ไหมครับต้องอะไรครับ ต้องดูแล้วมีสง่าราศีนะครับน่าสนใจน่าจับตามองมีอะไรครับมีเมตตามีรอยยิ้มที่มุมปากแววตาเป็นประกายสดใส ใช่ไหมครับมองไปที่ไหนเอ็นดูลูกน้องเอ็นดูเลยครับให้การต้อนรับขับสู้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านลูกค้าเข้าไปในร้านความรู้สึกยังไงต่อครับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังลองสร้างภาพเห็นอะไรก็เป็นจัดระเบียบเรียบร้อยดูแล้วก็งามตาดูแล้วก็อะไรครับดูแล้วก็สบายใจ ที่นั่งเป็นยังไงครับกว้างขวางโล่งโปร่งสบายมองไปทางไหนเห็นแต่รอยยิ้มมองไปทางไหนเห็นแต่บริการที่รวดเร็วนี่ก็คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับของการนะครับรู้จักทุกซอกทุกมุมของธุรกิจพูดง่ายๆสั้นๆนะครับท่านผู้ฟังก็คือรู้จักธุรกิจคู่แข่งใส่ใจในทุกรายละเอียดของการทำงานของธุรกิจของเราและอย่างที่3ก็คือใส่ใจทุกความรู้สึกของอะไรครับของผู้เป็นลูกค้าใส่ใจทุกความรู้สึกของผู้เป็นลูกค้าโอ้โหสนุกมากเลยนะครับท่านผู้ฟังแล้วเรามาฟังต่อพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในเบรกที่2นะครับเชิญครับท่านผู้ฟังครับ